เป็นความสำเร็จ อีกหนึ่งชิ้นงานนะครับของทีมสืบของปากเกร็ดแล้วก็ กองบังคับการนนทบุรี เนื่องจากว่าได้เจอแก๊งมิจฉาชีพนะครับที่เป็นแก๊งใหญ่ วันนี้เนี่ยเราถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยเพราะว่าจับมาได้เนี่ยเป็นฝูงเลยนะครับก็มีพัวพันอยู่ในนั้นเนี่ยหลายๆคดีด้วยกัน ซึ่งแต่ละคดีเนี่ยประเดี๋ยวทางตำรวจก็จะได้แกะไปเป็นเรื่องๆนะครับอันนี้แสดงให้เห็นว่า มิจฉาชีพเนี่ยไม่ได้เกรงกลัวทั้งที่ฝ่ายตำรวจเราเนี่ยของนนท์เนี่ยจับได้ทุกวันนะครับรายละเอียดเดี๋ยวจะให้ท่านผู้การนะครับได้ให้รายละเอียดครับเชิญนะ
ครับผมขออนุญาตเรียนเสริญท่านปลัดจังหวัดนะฮะกรณีแก๊ง เหมือนคล้ายแก๊งโอรสของในกรุงเทพแก๊งเนี้ยมีพฤติกรรมที่เหิมเกริมมาโดยตลอด ฝ่ายสืบสวนของปากเกร็ดก็ได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง ก่อเหตุอย่างต่อเนื่องและไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายตั้งแต่วันที่6กันยาที่ผ่านมาเมื่อล่าสุดก็ก่อเหตุอีกครั้งเมื่อวันที่30ในคดีแรกเนี่ยก็คือการมีชิงทรัพย์นะครับผู้เสียหายซึ่งบริเวณ5แยกปากเกร็ดก็ใช้อาวุธมีดฟันเขาจี้เขาแล้วก็เอารถไปขายต่อ ตำรวจเราก็สืบสวน เดินดินหนักจนทราบว่าแก๊งนี้อยู่ที่ไหนอย่างไรจึงได้ติดตามจับกุมนะครับได้ทั้งรถทั้งผู้ต้องได้ทั้งรถทั้งคนแล้วก็นำไปทำการตรวจค้นที่บ้านเจอยาเสพติดอีกแล้วก็รับสารภาพว่าได้ไปเอารถในเขตเมือง นะครับและก็ยังมีการชิงทรัพย์ชาวต่างชาติคือ เป็นโปรแกรมเมอร์ชาวปากีสถาน ส่วนรายละเอียดทั้งหมดในคดีเนี่ยนะครับซึ่งแก๊งเนี่ยนะครับเรามีการเฝ้าอยู่ตลอดเวลาจนสามารถจับกุมได้ขณะนี้ยังเหลืออีกเรากำลังขยายผลที่ขยายผลต่อเดี๋ยวผมจะให้ผู้กำกับและรองผู้กำกับสืบสวนปากเกร็ดเนี่ย ชี้ให้เห็นว่าแต่ละครั้งที่พฤติกรรมของเขาเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเหิมเกริม และสำคัญก็คือกระทำผิดอย่างต่อเนื่องนะครับอายุขนาดนี้ตั้งตัวเป็นแก๊งนะครับลักษณะเหิมเกริมเพราะฉะนั้นเราจะต้องดำเนินการมาตรการเพลิงลุกทู่แบบต้องขอบคุณฮะสภ.ปากเกร็ดและฝ่ายสืบสวนเกร็ด
คดีนี้นะครับเป็นคดีที่สืบเนื่องจาก ผู้เสียหายเนี่ยครับขับรถจักรยานยนต์จอดไว้เพื่อที่จะรอหลานที่ห้าแยกปากเกร็ดนะครับก็มีชายคนร้าย2คนใช้อาวุธมีดนะครับแล้วก็1คนใช้มีดพับนะครับอีก1คนใช้อาวุธมีดแบบยาว จี้เพื่อเอารถจักรยานยนต์นะครับจากนั้นเนี่ยก็มีการไปก่อเหตุ ชิงทรัพย์ของ ชาวต่างชาติที่ทำงานในเมืองไทยนะครับได้ทรัพย์สินไป 1,700 บาท iPhone เครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเหตุอีกนะครับในช่วงเวลากลางคืนนะครับซึ่งพนักงานโรงแรมดุสิตเนี่ยนะครับกลับจากทำงานแล้วก็จอดขึ้นรถตู้มาจอดที่ฝั่งท่าน้ำปากเกร็ดเพื่อจะเดินข้ามไปฝั่งอีกฝั่งคลองคอยนะครับ ก็ไปจี้ชิงทรัพย์เขาพยายามชิงทรัพย์เขาใช้อาวุธมีดนะครับเราไม่นิ่งนอนใจครับผู้บังคับการเนี่ยสั่งการให้สืบสวนให้ได้นะครับจนวันนี้ท่านพันตำรวจโทโสวัฒน์ชัยสงครามครับรองผู้กำกับสืบสวนพร้อมทีมงานเนี่ยครับก็สืบสวนจับกลุ่มกลุ่มแก๊งนี้ได้ขยายผลไปหลายคดีนะนอกจากคดีทั้ง3คดีที่กล่าวให้ทราบแล้วนะครับยังมีคดีลักรถจักรยานยนต์ของเขตเมืองนนทบุรีอีกนะครับนะมีของกลางอยู่ด้วยเราจะขยายผลต่อเนื่องครับพวกนี้ทำให้ประชาชนเดือดร้อนต้องดำเนินการครับ
เนี่ยแก๊งลักษณะเนี่ยเป็นภัยต่อสังคมนะฮะอันตรายมากซึ่งก่อเหตุไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกเวลา เจอเหยื่อก็เข้าไปประชิดตัวอย่างชาวต่างชาติก็ประกอบรถประกบจบประกบเลยก็เข้าไปชาร์จได้ iPhone นะครับเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยโอโฟนหายแล้วก็อะไรอีกเงินสดด้วยนะครับชิงทรัพย์แล้วที่ผู้เสียหายตะกี้เนี่ยอยู่บนสะพานรายแรกเนี่ยอยู่ห้าแยกปากเกร็ด
เงินสด 1,700 บาทครับ
ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ย นะเป็นภัยต่อสังคมเป็นอันธพาลนะฮะ เหิมเกริมไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเพราะแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะตรวจสอบประวัติทั้งหมดเดี๋ยวเราจะขยายผลให้ฝ่ายสืบสวนขยายผลต่อแล้วฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะฮะ หากแก๊งนี้ไปทำกับท่านที่ไหนเนี่ยให้ท่านมาดูตัวได้นะฮะเราจะ ได้สอบสวนเพิ่มโทษแจ้งข้อหาเพิ่มเข้าไปฝากพี่น้องประชาชนที่อาจจะโดนแก๊งเนี้ยนะครับทางการชิงทรัพย์นะครับ เพราะแล้วในพื้นที่ของนนทบุรีเนี่ยเรามีการเปิดแผนระดมทุกเดือนนะฮะตรงนี้นะตามแผนยุทธการพิทักษ์นนท์ครับต้องขอบคุณผู้กำกับปากเกร็ดพร้อมทีมงานนะคดีนี้นะครับ ต้องขอชมเชยนะฮะเพราะว่ามีอีก 3-4 คนเดี๋ยวเรากำลังจะจับกลุ่มเพิ่มเติมวันนี้ ฝากประชาสัมพันธ์นะฮะหากประชาชนพบแก๊งเห็นแก๊งนี้ได้กระทำผิดต่อท่านเนี่ยให้มาดูตัวแล้วก็ได้มาร้องทุกข์เพิ่มเติมและเรียนเลยว่ากลุ่มแก๊งหรือมิจฉาชีพในจังหวัดนนทบุรีท่านผู้ว่าท่านใหม่วันนี้เดินทางตำแหน่ง
โอเคนะเห็นนะ
ท่านแน่นอนฮะก็เหมือนนโยบายเดิมคือท่านจะจับมือและทำงานกับฝ่ายตำรวจอย่างต่อเนื่องท่านปลัดจังหวัดท่านก็อยู่แล้วก็ จะเปิดแผนยุทธการระดมกวาดล้างให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตสินเราจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องทุกเดือนฮะฝากไว้ทำพันโจรที่จะเข้ามาในนนทบุรีเนี่ย ท่านไม่รอดนะฮะพวกเราต้องไล่ล่าท่านแน่นอนนะครับฝากพี่น้องสื่อ